ครับพี่น้อง นี่บรรยากาศสดๆเลยครับ โอ้โห มาเรื่อยๆครับ โอ้มาแล้วครับ สวัสดีครับ เบิ่งหมอลำเป็นบ่นี่ ดูเป็นไหม หมอลำ
หมอลำ
แรดซิ่งหมอลำดูเป็นไหม <laughs> รู้จักอุ๋งอิงไหม
ภาษานิดหน่อยไทย
โอ้ สุดยอด สุดยอด มา Where you come from?
แคนาดา
Canada โอเค
เกเบกแคนาดา
Welcome welcome
มันพอดีเด้
เอาก็ไม่ยืนไม่ยืนอยู่นี่
เขียนชื่อใส่บัตร
อันไหน
พี่เด้พี่มาเขียนพี่
เองจะไป check sound แล้วครับ ไป check sound แล้วครับผม ไป check sound แล้วครับ
เราตรงฟัง เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอเข้าไปก่อนค่ะพี่
ขอศิลปินเขาก่อนครับของผู้หญิงเขาก่อนครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขอทางนี้นะคะ
ระวังเตะเหล็กนะจ๊ะ เดี๋ยวประตูเข้าอยู่นี่ลูก ประตูประตูมาทางนี้ก็ได้นะ เจ็ดร้อยห้าสิบไหม <laughs>
ไปบ้านลาบ่
มัน
บอกบอกกันใช่นะว่าพี่มอนจะขับรถไหนมา
โอ้ย
พี่ดีกับสิขับรถ
ถ้า ถ้า ถ้าอุ้งอิงขับแล้วพ่อจะไป
เอาวะ
<laughs> ไม่ check sound นะครับ โอ้โห สวย มิสแกน มิสแกนซีสเกต คนกำลังเยอะนะครับ คนกำลังมาเยอะแล้วครับ เอา สวัสดีครับ อุ้ย พี่เล็กสวัสดีครับ ป้าดฮาแดกดัก ป้าดสบายดี
ค่ะ สบายดีค่ะ
ทำธุรกิจอะไรทุกวันเนี้ยเหมือนเดิมไหม
เหมือนเดิมค่ะ
ป้าดเจ้าบ่เฒ่าเนาะ
ฮะ ไม่เท่านะคะแก่ไม่ได้แก่ไม่ได้ค่ะ
ข่อยก็บ่เฒ่าคือกันได้ข่อย บ่
ต้องสวยเสมอ
อ๋อ
ค่ะ
เอาเอาเดี๋ยวมานั่งเล่นน้ำเฮ็ดเวียกก่อนแป๊บหนึ่ง
จ้าจ้ามามามาจ้าจ้า
มากี่คนอ่ะ
สองสาวค่ะสองสาว
อ๋อ เล็กดอกไม้สดครับพี่เล็กดอกไม้สด
ค่ะ
ฝากพี่น้องไปซอยสนับสนุนนะครับ
จ้า
เจ๊เล็กดอกไม้สดพังโคนครับ สุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะ
รู้จักมาสามสิบปีแล้ว
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดาเลย
พวกพี่จ๋าไปใส่สุเมอร์นะพี่จ๋าไหม
พี่จ๋าก็ค่อยเห็นกัน
เนาะพี่จ๋าไม่หายไปเลยทุกวันนี้
จ้า
เออ เดี๋ยวเฮ็ดเวียกก่อน
ค่ะค่ะ
ห้าแดกดากเออนี่ยังเดียวนี่ โอ้ย ขอขอเสียงคนบ่มีผัวนะ สาระ สาระเกิดมาผู้ให้หลาย
ท่านผู้ดีก็นั่งลองให้ถ่ายรูปแล้วเนี่ย
มามา เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงโอ้โอ้โอ้ โอ้ก็ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง ปล่อยคลิป ปล่อยคลิปก่อนแป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง ใช่ไหมมาจากกทมเลยเหรอ
หนูมาเมื่อวานนี้
บ่โอ้ ปาดของแท้ด้วยนี่
พาผัวมาเลยนี่เนี่ยพาผัวมา
ฮะ มีผัวบ่
มีผัวมา
เอาเอาเอาเดี๋ยวไปทำงานก่อนไปทำงานก่อน
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
เอาโอเค
ค่ะ
โอ้ยตายหอน
ปวดโอ้ยปวดปวดแล้วปวดแล้ว
บอก
ปวดแล้วปวดแล้ว แม่นบ่ พากันอยู่ไสเกาะ พังโคนเนาะอ๋อ
บ้านน้ำเหมืองทั้งคนจ้า
ห้าแดงหนัก ยังแม่
ถามแน่แม่นไผอันนี้ผู้ใหญ่กันใช่เหรอ
แม่จ้า
เออ
นี่แหละ
อันนี้เหรอ
โอ้ย อะไร สีแดงสีอะไร บ่เห็นหรอกคนแหม
ถอยไปว่าหันนี่คือบ่เห็นหยังเลย
โอ้ยอ่ะพี่ออนเองหมอนเองซื้อไม่แล้วสีสมมือ
จับมือมานะวะ บอก ที่ลาไป พ่อ
สัมผัสในคนโชคดี
เอาพ่อแม่บีไปไหน
เอา อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ โอ้
เขาต้องการจะมามอบเงินให้น้องทำอะไรเขาบนน้องไว้
เข้ามาเลยครับ
เดี๋ยวผมพา
เข้ามาเลยครับมาเลยครับ เข้ามาเลยครับ ตอนนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่ะ
ค่ะ
เอา
สวยๆให้ยาแน่
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า อุ้งอิงสวยไหมพี่น้องอุ้งอิงสวยไหม
น่ารักจ้า เห็นตัวจริงเสียงจริงวันนี้แหละ
ใช่ไหมนึกว่าจะไม่มีคนนะวันนี้เยอะนะ
พ่อพ่อ
โอ้ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
พะนัน
เออ
เอาแม่บีเด็ เดี๋ยวรอก่อนนะคะแม่ เดี๋ยวก็มีคนรอ
อ่า
คนเขาบ่พลาดอยู่แล้วล่ะ
อ่า บัตรเจ้าของหันนะ มี แบบพมแบบพมไปเลยไหม เมื่อไรปลอดภัยกันบ่มีนี่มีแต่หลวงเออเขาเอิ้นหยังเกาะ ที่ใส่หมวกนะแหม บาทหลวง บ่มีเน้น บ่มีเน้นเด้องหญิง พอจะได้นอนแต่เว้นอยู่ดอก บ่มีเน้นมีแต่บาทหลวง
บ่เว้นเว้นแต่พาบ่เย็นนี่พ่อ
ถ้าเรียก เดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้ไปหลังเวทีก็ได้หรือยังไงหรือสะดวกยังไง
มีปากกาบ่
พี่หมอนอิงไปเอาอยู่ไม่ใช่เหรอ เป็น พอกันคลิปไหนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ